เริ่มจาก
โรงเรียนแรกครับโรงเรียนอุตรดิตถ์ส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลงน้ำท่วม
เอา ไปพบน้องๆโรงเรียนอุตรดิตถ์ค่ะกับบทเพลงนี้ค่ะน้ำท่วม
สวัสดีครับ ผมร้อยเอกสรายุทธบุญหวาพูดสายครับ อะไรนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังจะท่วมประจวบเลยครับ ครับครับครับเดี๋ยวผมรีบไปเลยครับ สวัสดีครับ ผมมาช่วยแล้วครับ
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแรงพี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแรงเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาที่นี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลอสายชน น้ำท่วมใต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุกอง เหมือนเสียงของมัจจุราชบน น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคนเพราะต้องพบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันที่ประจวบคีรีขันธ์ เหมือนกันไปทุกครอบครัว พื้นนาก็ล่มไรแตงก็จมเสียหายไปทั่วพี่จึงเหมือนคนหมดตัว หมดตัวแล้วนะแก้วตา น้ำท่วมพี่ต้องผิดหวังชอกช้ำที่คิดเช้าค่ำปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า น้องอยู่บ้านดอนช่างไม่อาทรถึงพี่สักคราไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา ไม่มามองพี่บ้าง เลย บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันที่ประจวบคีรีขันธ์ เหมือนกันไปทุกครอบครัวพื้นนาก็ล่มไรแตงก็จมเสียหายไปทั่วพี่จึงเหมือนคนหมดตัว หมดตัวแล้วนะแก้วตา น้ำท่วมพี่ต้องผิดหวังชอกช้ำพี่คิดเช้าค่ำปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า น้องอยู่บ้านดอนช่างไม่อาทรถึงพี่สักคราไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา ไม่มามองพี่บ้าง เลย
สวัสดีครับผู้กองครับ ผู้หมวดไม่อยู่หัวหมู่ไปเที่ยวเหลือผมคนเดียวเหตุการณ์ปกติครับ
หมด
เปลี่ยนใหม่ด้วยครับผม
เออ โอ้ยพอแล้ว โอ้ยโอ
ขอเชิญผู้กอง้แนะนำตัวเลยครับผม
วันนี้นักร้อง
สวัสดีครับผมนายสรายุทธบุญหวาครับชื่อเล่นชื่ออาร์มนะครับตอนนี้อายุ17ปีศึกษาอยู่ม.6 โรงเรียนอุตรดิตถ์ครับ
เมื่อกี้ตอนแนะนำมีตำแหน่งด้วย
ร้อยเอกครับ
โอ้ร้อยเอกอันนี้ร้อยโท
ของผม20%ครับนอกระบบ
โอ้
ทำไมจ่ายรายวันตบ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 คาเข่งเลยผมเหมือนกันผมคนกันครับผม
ทั้งหมดจับนะ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจริงเยี่ยมจริงบทเพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะน้ำท่วมทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับน้องอาร์มครับ
เพราะว่าตอนนี้นะครับก็เข้ากับบรรยากาศจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับน้ำกำลังเข้าเลยครับ
ที่บ้านโดนไหม
ครับผม ที่บ้านไม่โดนครับไม่ถึงครับแต่บ้านน้องๆแดนเซอร์นักดนตรีแล้วก็บ้านคณะครูอาจารย์ก็ตอนนี้น้ำท่วมบ้านครับ
และบ้าน สบายแล้วสบายแล้วไม่ต้องถูบ้าน
ที่หนัก
โอ้สบายเยอะเลย
ที่สุดอำเภออะไรฮะที่อุตรดิตถ์
อำเภอลับแลครับ
ลับแล
เข้าไปในบรรยากาศในการแต่งชุดทหารอย่างนี้
ไหนลองฝึกทหารหน่อยได้ไหมสมมติเป็นทหารเนี่ย สมมติว่าผมเป็นผู้พันทุกคนต้องพูดแบบนี้กันให้หมดฐานบกแบกปืนเบิกปูนไปโบกตึกพูดเร็วๆปฏิบัติ
ทหารแบกปืน
ฐานบก
ยังไม่แบก เป็นทหารบกทหารบกแบกปืนเบิกปูนไปโบกตึก
แบกปืน บก
ทหารบกแบกปืน แบกปูนไปโบกตึก
เบิกปูน
ทหารบก พูดง่ายๆพี่ส้มลองพูดหน่อยให้น้องเขาฟังดิ
ทำอะไร บกตึก
นี่ อะไรของมันวะนะ เนี่ยได้ไหมได้ไหมเอาปฏิบัติ
ทหารแบกปืนแบกปืนไปโบกตึก
นี่ไงโอเค
ครับผม
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือนะคะเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนอุตรดิตถ์ค่ะ
ครับผมขอบคุณมาก
แล้วเชิญพักด้านล่างเลยนะคะ
ขอเชิญน้องๆเชิญพักผ่อนเลยครับโรงเรียน